สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่อง ตัวตนคุณในอนาคตต้องการจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ว่ามีพลังงานของชาวธาตุใดบ้าง ราศีใดบ้าง ถ้าเกิดว่าธาตุหรือราศีไม่ตรงนะคะ ก็สามารถรับชมได้เพราะว่าการที่คุณโดนดึงดูดมาชมคลิปของเฟิร์สก็แสดงว่า มีข้อความนะคะ ถึงคุณมีพลังงานที่ตรงกับคุณบ้างนะคะ รับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปหน่อยค่ะ สามไม้ Three of Wands Judgment Two of Swords Queen of Wands Nine of Pentacles Two of Wands The Tower Wheel of Fortune Eight of Pentacles The Fool ว้าว เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าราศีหรือธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองฟังพลังงานหรือสถานการณ์ก่อนก็ได้นะคะ เหมือนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วคุณเกิดความลังเลเกิดขึ้น ตรงนี้ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณมันจะเป็นการ หรือไม่ก็คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันเนี่ย หลังจากชมคลิปนี้ใช่ไหมคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นเลยก็ได้ ด้วย มันเป็นเกี่ยวกับโชคชะตาสิ่งที่จักรวาลได้กำหนดมาแล้ว หรืออาจจะถึง timing timeline ของคุณแล้ว มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีศักยภาพอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ บางคนบางพลังงานอาจจะยังไม่รู้ตัวตนตัวเองว่าเป็นอะไรมาจากไหนอะไรยังไง บางคนยังไม่ได้เข้าเส้นทาง บางคนเข้าเส้นทางแล้ว บางคนเพิ่งจะเข้าเส้นทางมาได้สักพักกำลังที่จะเรียนรู้ใช่ไหม แต่เนี่ยพลังงานที่ชัดๆเลยนะคะ จากคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานที่มีการตื่นรู้แล้ว มีการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ เนี่ยลอกคราบเหมือนแบบได้แบบแยกกายออกมาแล้วเห็นไหม ลอกคราบ <laughs> แต่ละคำ ค่ะ แล้วก็แบบเนี่ย อันนี้คือไพ่พรสวรรค์เหมือนคุณอะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ คุณมีเวทมนต์ คุณมีของอะค่ะ มีของในตัว แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนก่อนหน้านี้ใครที่ทำงานประจำใช่ไหม คุณมีความรู้สึก บางพลังงานคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะออก คุณอยากจะมีอิสระ คุณเป็นคนที่รักอิสระ ชอบความท้าทายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ชอบการผจญภัยก็ได้ เพราะว่ามี The Fool ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย แล้ว The Fool ขึ้นมามันบ่งบอกว่าชีวิตคุณนะคะ แบบ เหมือนแบบ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ถ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงไปในทางไหน เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ด้วย1เหรียญขึ้นมา คุณจะได้รับโอกาส ได้รับเงิน ทางกายภาพของคุณจะดีขึ้นค่ะ ชีวิตทางแบบประจำวัน ทาง 3D ทางกายภาพของคุณจะดีขึ้น มันเป็นโชคชะตาที่มันเกิดขึ้น ตรงนี้เหมือนคุณน่าจะทราบดีอยู่แล้ว ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเส้นทางเนี้ยมันเป็นอะไรยังไง คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการดึงดูด กฎแรงดึงดูด การ manifest ก็ได้ แล้วคุณสามารถ manifest ได้นะ ด้วยความที่ตอนนี้เหมือนมีความลังเลอะ มันมีการลังเลเฉยๆ อาจจะแบบยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอายังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น คุณจะเป็นอิสระ คุณจะรู้สึกแบบโอ๊ยแบบมันโล่งแล้วอะมันแบบมันดีแล้วหลังจากที่ปลดอะไรต่างๆนานา แล้วคุณแบบมองคุณรู้ตัวตนตัวเองแล้วนะ คุณรู้แบบว่ารู้ใจตัวเองแล้ว รู้สัญชาตญาณตัวเองแล้วแบบ แล้วก็มีเป้าหมายแล้วอะเห็นแล้วว่าทางข้างหน้าคุณแบบเห็นภาพ คุณจินตนาการ คุณจินตภาพตัวเองขึ้นมาแล้วว่าทางข้างหน้าอนาคตข้างหน้าคุณเป็นยังไง แต่คุณไม่ได้ไปแบบยึดติดกับอนาคตหรือว่า ติดอยู่กับอดีตนะ แบบเหมือนคุณแค่เห็นภาพ แล้วคุณก็กำลังจะทำมัน คุณกำลังจะแบบเหมือนคุณกำลังจะ ไม่ใช่คุณกำลังจะสิ คุณมี passion แล้วอะมันมีไฟ มันมีไฟ มันมีรู้สึกเนี่ย ตอนเนี้ย เฟิร์สไม่รู้นะว่าคุณลังเลเรื่องอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวมาเปิดเพิ่มกันนะคะว่า เปิดเพิ่มก่อนละกัน แล้วค่อยถามเนาะว่า ตัวตนในอนาคตของคุณจะสื่ออะไร เกี่ยวกับงานนะเนี่ย เหมือนคุณแบบ มีสิ่งที่ชอบแล้วอะแบบเหมือนรู้แล้วว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณอะชอบอะไรต้องการอะไรอะค่ะ บางคนนะแบบมีการแบบปลีกวิเวก หรืออาจจะไปถือศีล อาจจะไปถือศีลแปดไป เขาเรียกว่าอะไรนะ บวชเหรอ บวชชีพราหมณ์อะไรอย่างงี้ป่ะคะ ก็ได้ หรือปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมสิ Page of Cups นะคะจริงเนี่ยจริงด้วย คุณมีภาพในหัว เชื่อไหมว่าภาพในหัวของคุณน่ะ ภาพในอนาคตของคุณที่คุณคิดไว้อะมันเป็นไปได้จริงๆนะ แต่คุณต้องกระทำด้วย การ manifest ก็คือการที่คุณเชื่อใจวางใจ แล้วแบบจินตนาการภาพแบบนั้นขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันสามารถเป็นจริงได้อะค่ะ ก็คือ โดยการที่คุณมีภาพในหัว สมมติคุณรู้แล้วว่าคุณชอบอะไร จะทำอะไรใช่ปะ แล้วก็มันจะมีภาพในอนาคตว่าเฮ้ยเนี่ยโตขึ้นฉันเป็นอย่างนี้แน่นอน แล้วคุณได้ลงมือทำจากจุดเล็กๆอะค่ะ จากที่ทำได้อะ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่ทำได้ในขณะปัจจุบัน โฟกัสที่ปัจจุบัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทำด้วยความสุข enjoy กับชีวิต มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังแบบเนี่ยใช้ชีวิตอยู่อะค่ะ หาความสุขได้จากตัวเอง แล้วก็ในสิ่งที่เจอในแต่ละวัน ไม่ว่าจะการกินข้าวหรือเล่นกับสัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามอะค่ะ หรือการฟังเพลงดูหนัง พาจิตวิญญาณของคุณไปแบบ มีความสุขอะเหมือนแบบเป็นการเยียวยาไปในตัว เพราะว่าตอนเนี่ยเราก็เหมือนจะต้องเคลียร์สภาวะด้วย เคลียร์ของเก่า เคลียร์อะไรที่มันไม่ใช่แบบที่มันไม่ทำให้คุณแบบไอเนี่ยมันไม่ดีต่อจิตวิญญาณของคุณนะคะ อะไรที่มันเป็นของเป็นพลังงานลบทุกสิ่งทุกอย่าง ความเบื่อหน่าย ความเหงา ความหงอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องเคลียร์ออกให้หมด เนี่ย แล้วมันจะเริ่ม manifest ได้ คุณจะสามารถดึงดูดได้อะอันดับแรกเลยก่อนที่จะ manifest ได้ใช่ไหมในสิ่งที่เราคิดอะคุณสามารถดึงดูดได้ แม้กระทั่งเรื่องความรักอะค่ะ แต่ว่า ไอ้เฟิร์สขอพูดเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับ การงานหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า เฟิร์สขอแชร์เรื่องนึง คือเฟิร์สอะมีก่อนหน้านี้เฟิร์สรู้สึกแบบมีก่อนหน้านี้ใช่ไหมก่อนที่จะมาแบบมีไฟที่จะอ่านไพ่อะ คือเฟิร์สยังไม่มีแรงบันดาลใจ ยังไม่มี passion เท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าอยากอ่าน อยากเก่ง อยากอ่านไพ่ทางสายจิตวิญญาณ แต่มันยังมีความเหงา มีความแบบเหงาแบบมันยังไม่มีไฟในตัวเองอะแล้วพอเมื่อเฟิร์สเริ่มเคลียร์อยู่ดีๆอะมันมีทรายมันมีสัญญาณเข้ามา อยู่ดีๆแบบทางสื่อ Facebook อะไรเงี้ย มันมีพี่คนนึงที่เขาอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ อ่านไพ่ สายส่งพลังงานบวกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเฟิร์สก็แบบไปได้แรงบันดาลใจมาจากเขา เฟิร์สก็ไปศึกษานู่นนี่นั่น แล้วก็ไปลงเรียนคอร์สเขา ก็คือได้แบบ มันเนี่ย แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เฟิร์สรู้สึกมีไฟมากขึ้น แล้ววันหนึ่งอ่ะ เฟิร์สเห็นโพสต์หนึ่งที่เขาแบบเนี่ย เฟิร์สได้ไพ่นี้มา ไม่รู้ว่าบางคนนะ ถ้าเกิดเป็นแม่หมอนะเนี่ย จะเห็นไหม เป็นไพ่ Dragonet Tarot ค่ะ เป็นไพ่ Tarot ปกติเลย ก็คือเขาให้เลือกไพ่ที่ชอบใบหนึ่งเฟิร์สเลือก High Priestess แล้วไปทายใช่ไหมใครที่ทายมันมีไพ่อะได้ไพ่2สำรับคือเขาแจกไพ่2สำรับแล้วก็พวกของขวัญอื่นๆผ้าปูโต๊ะ ถุงนู่นนี่นั่น blah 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 อะไรนะพวงกุญแจอย่างนู้นอย่างนี้แล้วแต่รางวัลรางวัลใหญ่มี2รางวัลก็คือไพ่เฟิร์สก็ไปทายแล้วเฟิร์ส manifest อะเฟิร์สแบบดึงดูดใช้คำว่าดึงดูดดีกว่าด้วยความที่เราอยากได้มากแล้วเราก็ตั้งใจทำเต็มที่โดยการที่เขาให้อธิบายว่าชอบเพราะอะไรเฟิร์สก็แบบดึงจากจิตข้างในเลยจากจิตวิญญาณของเฟิร์สอะว่าแบบ เนี่ยเฟิร์สเลือกไพ่ใบนี้ชอบไพ่ใบนี้เพราะว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้นะ ปุ๊บแล้วพอวันประกาศอะ เฟิร์สได้ไพ่อะคือแบบเฮ้ยเนี่ยแหละมันเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบ ว่ะเราก็ทำได้เว้ย เนี่ยมันเป็นการดึงดูดที่แบบไว้วางใจละแล้วเฟิร์สอะไม่ได้มีความที่แบบ เฟิร์สไม่ได้เป็น feel ที่ เหมือนไปรอคาดหวังไปติดตามคอยติดตามนะเหมือนแบบลืมๆไปเลยอะเหมือนตอนนั้นเราตั้งใจเรา manifest เราดึงดูดว่า เราอยากได้ไพ่เราต้องได้แน่นอนอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมันเชื่อสุดใจไปแล้วว่าเราจะได้แล้วเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำอะเรามีไฟเรามี passion ในสิ่งที่เราทำอะ เนี่ยอันนี้คือเฟิร์สยกตัวอย่างนะเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นพอเฟิร์สมีไฟในสิ่งที่เฟิร์สทำใช่ปะแล้วเฟิร์สพอเฟิร์สทำเสร็จปุ๊บเฟิร์สก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็มีความสุขกับชีวิตต่อไปฟังเพลงกินข้าวไปนู่นไปนี่หรือว่าทำอะไรทั่วไปแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันแบบมีความสุขอะเวลาเจอพลังงานลบเข้ามาใช่ไหมความกังวลความเครียดความเหงาหงอยเหงาเนี่ย ก็เคลียร์ออกเนี่ยมันจะมีพลังงานความหงอยความเหงาอยู่แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนี่ยมันคือพลังงานลบมันตัวนี้แหละค่ะมันจะคอยปิดกั้นทำให้เราไม่สามารถ manifest ได้ทำให้เราไม่สามารถดึงดูดได้เพราะพลังงานลบพวกนี้มันปิดกั้น สิ่งดีๆที่จักรวาลเขาส่งมาให้นะคะก็ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่า ตัวเราในอนาคตนะคะส่งข้อความอะไรมาให้เรา Devil Queen of Pentacles Four of Swords Four of Pentacles แล้วก็Six of Cups มันจะมีนะไอ Devil เนี้ยเฟิร์สขอตีความเป็นอัตตาละกันอัตตาอีโก้หรือพลังงานลบทุกสิ่งทุกอย่างอัตตาอีโก้คือตัวตนเราเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโมโหหงุดหงิดอะไรต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นลบหมดที่เราเคยเป็นเราพยายาม เขาเรียกอะไรถอนรากถอนโคนเนี่ยการฝึกสมาธิอะค่ะเนี่ยอันเนี้ยเป็นฝึกสมาธิแล้วกันเหมือนเนี่ยคุณบางพลังงานอาจจะผ่านจุดนี้มาแล้วเพราะว่ามันมีการถอนรากถอนโคนคุณไม่เก็บอารมณ์เหมือนบางทีอะเราต้องปล่อยนะเราไม่ควรเก็บกดหรือเก็บอารมณ์มาแบบไอเนี่ยเพราะว่าพอถึงจุดที่ระเบิดอะ มันแบบมันปั้งมันแรงมากอะแต่มันบางคนนะถ้าเกิดปล่อยอารมณ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรจะโชคดีหน่อยมันจะปรับไวมันจะเคลียร์สภาวะไวตรงนี้ทุกคนเคลียร์ได้หมดค่ะอาจจะต้องใช้เวลาอาจจะยากนิดนึงสำหรับบางคนที่แบบเก็บมาใช่ไหมเราก็มันก็ค่อนข้างที่จะยากแต่คุณทำได้เพราะว่าคุณเป็น Queen of Pentacles ก็คือคุณจะมีความสงบอยู่ในตัวคุณจะเริ่มเคลียร์ได้จากการนั่งสมาธิหรือทำสมาธิในแบบที่คุณทำอะค่ะแบบอาจจะเขียนหนังสือก็ได้อยู่กับลมหายใจไอการที่อยู่กับลมหายใจณปัจจุบันอะโฟกัสที่ปัจจุบันเนี่ยคือที่สุดแล้ว แม้ว่าใครแต่ว่าการทำสมาธิอะการนั่งสมาธิมันก็จะชัดเจนขึ้นไปอีก เวลาใครที่ทำสมาธินอนสมาธินั่งสมาธิมันจะชัดเจนขึ้นไปอีกคุณจะรู้อะไรแบบไวกว่าแต่ว่าการที่อยู่กับปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่มันช่วยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ มีการเยียวยาเหมือนแบบ บางทีเหมือนคุณแบบลืมเด็กตัวเล็กๆของคุณนะจิตวิญญาณข้างในจิตวิญญาณของความเป็นเด็กของคุณอ่ะมันต้องขุดนะมันต้องถอนรากถอนโคนอันนี้คำนี้เฟิร์สได้มาจากพี่คนหนึ่งที่เฟิร์สเพิ่ง call คุยกับเขาเมื่อวานคือเขาอะบอกว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างแบบบางสิ่งบางอย่างเหมือนเราได้แบบทิ้งอะเหมือนเราได้ทิ้งอะเราต้องย้อนกลับไปในอดีตเพื่อขุดมันออกมาว่าเนี่ยสาเหตุที่เราเป็นแบบเนี้ยนิสัยแบบเนี้ยมันเกิดความแบบอ่ะความอิจฉาความโมโห ความแบบเรียกร้องความสนใจหรืออะไรที่มันเป็นลบอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากไหนต้นตอมันมาจากไหนขุดตั้งแต่เด็กๆเห็นไหมมีรูปเด็กไปขุดตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เยียวยาเขาเยียวยาเขาเยียวยาจิตวิญญาณดวงน้อยของเราอะค่ะเยียวยาเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็พยายามแบบเนี่ยตามใจเขาอยากจะทำอะไรตอนเด็กๆอยากจะทำอะไรไปเต้นระบำไปอยู่กับธรรมชาติชมนกชมไม้อะไรบ้างก็ได้เนี่ยมันจะช่วยฮีลลิ่งได้อย่างดีเลยมันจะเยียวยาแบบคุณได้อย่างดีแล้วตอนนี้เหมือนมันจะ ขุดรากถอนรากถอนโคนขึ้นมาได้แล้วหลังจากนั้นอ่ะคุณจะ มันจะไอ้นี่ขึ้นอ่ะเฟิร์สคิดว่าบางทีเหมือนคุณได้แบบข้าม step ไปมันมีการข้าม step ไปแล้วพอเหมือนถ้าเกิดมันมีเหตุอะไรที่มากระสะกิดคุณอีกอ่ะ มันจะล่วงได้ง่ายมันจะแบบไม่ใช่ล่วงดิใช้คำว่าล่วงมันไอ้นี่ไปเนาะนึกคำไม่ออกเหมือนกันนะคะมันจะ นั่นแหละประมาณนั้นนะมันสมมุติอ่ะอย่างเช่นเฟิร์สยกตัวอย่าง แก้วน้ำเนาะใส่น้ำแล้วมีตะกอนอยู่ข้างล่างตะกอนมันแบบเหมือนคุณแบบกดตะกอนเก็บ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 ตะกอนอยู่ข้างล่างพอวันนึงมันมีอะไรมาสะกิดอ่ะมีคนแบบโยนอะไรลงไปปุ๊บ ตะกอนกระจายฟู่อย่างนั้นนะนึกออกไหมมันจะเป็น feel นั้นนะคะแต่ถ้าคุณแบบค่อยๆเคลียร์ รู้แล้ววางแบบเหมือนคุณต้องทำความเข้าใจไม่ใช่รู้แล้ววางทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำความเข้าใจกับความรู้สึกพอมันมีความรู้สึกอะไรเข้ามาคุณทำความเข้าใจนะคะมันจะช่วยเยียวยาจิตวิญญาณของคุณจิตวิญญาณตอนเด็กๆของคุณได้แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ Oracle เป็นไกด์เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคุณนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ตัวตนของคุณนะคะ ในอนาคตอยากจะสื่ออะไรกับคุณคะ ตัวตนในอนาคต ของคุณอยากจะสื่ออะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปเฟิร์สคะ โอ้โห ชัดเจนมาก Meditation for clarity คือการทำสมาธิเพื่อความชัดเจน ใครที่มีการฝึกสมาธิไปแล้วค่ะ มันจะมีการแบบอัพระดับ อัพเวลอยู่แล้ว จาก 10 นาที 5 นาที 10 นาที มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆค่ะ อย่าแบบเหมือนทุกคนจะมีความแบบพัฒนาอยู่แล้วในตัวเอง ถ้าเกิดมีการเริ่มต้นน่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ในช่วงพักก็พักก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็นอนสมาธิเอา ใครที่เพิ่งเริ่มต้น เฟิร์สเนี่ยเริ่มมาจากการนอนสมาธิเลย ตอนแรกอะเราไปยึดติดในไอ้ท่านั่งนะ เราไปยึดติดท่านั่งสมาธิว่าเนี่ยมันต้องขาขวาเท้าขาซ้ายหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆอะการทำสมาธิมันได้ทุกแบบเลย ขอแค่คุณนั่ง สงบอยู่กับลมหายใจ จะนั่งท่าไหนก็ได้ ท่าสบายๆก็ได้ แบบไม่ฝืนตัวเอง ไม่ฝืนจิตวิญญาณของคุณ ไม่งั้นคุณจะไม่อยากทำ คุณจะรู้สึกว่าไม่อยากนั่ง ฟุ้งซ่าน อย่างงู้นอย่างนี้ เมื่อย เหน็บกิน ช่วงแรกๆเฟิร์สเป็นอย่างนี้เลย เฟิร์สยังไม่ได้แบบช่วงแรกยังไม่ได้เข้าเส้นทางการตื่นรู้นะ เฟิร์สแบบไม่อยากนั่งเลยสมาธิอะ แต่พอมารู้แบบเนี้ยว่าการทำสมาธิทำแบบไหนก็ได้ เลือกแล้วแต่จริตของคน แต่ละความชอบแต่ละความถนัดของคนไม่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วอะปลายทางมันเหมือนกันค่ะ สุดท้ายแล้วอะไม่ว่ากี่ศาสนาทุกศาสนามันจะมารวมประจบกัน ทุกๆศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกัน แบบคือปลายทางอะมันมีจริงๆแล้วมันมารวมกันอยู่ดีอะนะคะ อ่ะไหนดูซิว่าจะแนะนำอะไรเพิ่มนะคะ ว้าว นี่ก็สมาธิไปอีก Meditation for Peace and Serenity ก็คือการทำสมาธิเพื่อความสงบเย็น เพื่อความนิ่ง สุขุม แบบนั่งเพื่อว่างอะค่ะ ไม่ว่าที่ไหนอะไรยังไงเขาจะแบบพูดมานะ บางคนอะ มันเฟิร์สอะ ไม่เฟิร์สสิ แบบมันจะมี feel แบบเนี่ยทางเส้นสายจิตวิญญาณหรือสายจักรวาลพลังงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะมีแบบนั่งแล้วจะแบบมีนู่นมีนี่เห็นนู่นเห็นนี่บางทีบางคนแบบไม่รู้แล้วอยากไปรู้อะค่ะ เฟิร์สขอให้ตรงนี้เราอย่าไปยึดติดกับการที่ไปอยากรู้บางทีอะ การมี พี่ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์นะคะ เขาเคยบอกไว้ว่าไม่รู้ดีกว่าหลายๆคนเลยพี่ในกลุ่มเฟิร์สก็พูดกันหลายคนว่าไม่รู้ว่าดีแล้วพอถึงเวลาเราทำสมาธิเพื่อการว่างเพื่อวางทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเข้าใจดีกว่า นั่งให้มันว่างไปเรื่อยๆ เรานั่งเพื่อความสงบไปเรื่อยๆค่ะ สุดพอถึงเวลาแล้วว่าเมื่อถึงเวลาค่ะ ตัวรู้ทุกอย่างมันจะเปิดขึ้นเอง ขอให้คุณไม่ต้องไปแบบ อยากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่งเพื่อความสงบ นั่งเพื่อความว่างต่อไป นั่งให้จิตใจเรามันนิ่งขึ้น ให้จิตเราแข็งขึ้น เพราะว่าไม่ว่าเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง หรือปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาใช่ไหม คุณจะผ่านมันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจิตใจมันคุณจะนิ่งแล้วว่า มันจะไม่มีอะไรมาสามารถทำคุณได้แล้วอะด้วยความที่จิตคุณแข็งแกร่ง จิตคุณเสถียรนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรมาทำอะไรคุณได้ อ่ะ อีกสักใบหนึ่งนะคะ Connect with Gaia ว้าว ก็คล้ายๆกับการ grounding นะคะ เนี่ย คุณจะยืน การ connect with Gaia ก็คือเหมือนแบบ connect ยืนเท้าเปล่านะ อันนี้ยืนเท้าเปล่า เหยียบพื้นดินพื้นทราย พื้นหญ้าก็ได้ค่ะ พื้นดินพื้นทรายพื้นหญ้า แล้วก็ชูมือขึ้นแบบนี้ก็ได้ การ grounding จะทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เราเชื่อมต่อ ให้เราพูดข้างในใจแบบว่าขอพลังงานจากพระแม่ไกอาหรือเราจะเคลียร์พลังงานลบก็ได้ การ grounding ก็คือเหมือนการเคลียร์พลังงานลบก็พลังงานใดที่ไม่ใช่พลังงานของเราของฉัน ขอคืนสู่พระแม่ธรณีพระแม่ไกอานะคะ แล้วก็ขอพลังงานที่เป็นพลังงานของเราอ่ะ กลับสู่คืนในตัวเราอะไรประมาณนี้ มันจะมีคำพูดอยู่ เฟิร์สก็พูดไม่ค่อยแบบเนี่ยจะพูดอย่างเงี้ย พูดไม่เคยซ้ำกันสักรอบ คือเราไม่ต้องไปยึดติดอะไรกับคำพูดมากมาย เราแค่มีความรู้สึกนั้นก็พอว่าเราแบบเนี่ยชูมือขึ้นไป เราเชื่อมต่อ เราจินตนาการจินตภาพว่าเราแบบได้เชื่อมต่อกับพลังงาน ได้ connect กับ พระแม่ไกอาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างบนโลก ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณตัวเรา ขอบคุณพระแม่ไกอา ขอบคุณพระแม่ธรณี ขอบคุณสายลม ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวตนในอนาคตอ่ะมันไม่เกี่ยวกับตัวตนในอนาคตเลย มันเหมือนแบบ จริงๆคลิปเนี้ยพอฟังไปฟังมาเนาะเฟิร์นรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นมาไกด์คุณมากกว่าในสิ่งที่มันเป็นอยู่นะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับหัวข้อเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวเฟิร์สจะลองเปิด สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นละกัน หรือไม่ก็สิ่งที่อนาคตคุณ อยากจะบอกกับคุณนะคะ อาจจะเป็น higher self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือจะเปิดเป็นญาณโลกเลย ไพ่แนะนำละกัน อ่ะ ไม่ได้ใช้นาน exit ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้นาน ไม่ได้ใช้หลายคลิปแล้ว เพราะว่าเนี่ย เฟิร์สอะมีช่วง คือแบบ ไอ้ช่วงที่เฟิร์สบอกว่าเฟิร์ส เมื่อกี้ถึงไหนแล้วคะไม่ได้มองหน้าจอเลยอยู่ดีๆแบบมันไอ้นี่ไงแบตมันขึ้นเตือนว่าเหลือ 20% ก็เอาเป็นว่า เมื่อกี้ช่างมันเนาะเมื่อกี้ กำลังโม้เรื่องไพ่อยู่อ่ะพูดเลยแล้วกันเหมือนแบบเราไอ้นี่ไงเราไปซื้อเรา manifest เราดึงดูดไพ่อยากได้ไพ่ แล้วด้วยความผ่านวันเกิดไปไม่นาน แล้วอยู่ดีเพื่อนก็แบบโอนเงินให้ซื้อไพ่ให้เป็นซื้อไพ่ยานโลกให้อ่ะก็คือมันราคาตอนนี้เหมือนที่เพจเขามันไม่ผลิตแล้วหรือหมดไปแล้ว แล้วทีเนี้ยมันเหลือกับมันจะอยู่กับ คนที่เขาแบบเก็บซื้อเก็บไว้แบบขายหรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร dropship หรืออะไรสักอย่างนะคะก็ไปได้มาได้เลข1122ด้วย คือ ทุกคนถ้าเกิดใครแบบ เนี่ย มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะตัวเลขน่ะนี่17 17เวลา <laughs> เหมือนแบบมา confirm อ่ะนางฟ้า Angel Number มา confirm อะไรไม่รู้17 17จังหวะที่พูดเรื่องเลขพอดีด้วยนะ ไอเราก็โม้ไปเรื่อยอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะอย่าถือสากับแม่หมอเฟิร์สนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ Exit กันนะคะว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ กับคนกองนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตนคุณในอนาคตแล้วกันที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ บทเรียนว้าว ซูซาซาบซ่าเลยเลข13นะคะมีใครเกี่ยวข้องกับเลข13ไหมบทเรียน ที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนแล้วคุณก็รู้แล้วคุณก็รู้มันแบบเป็นอย่างดีแก้ทีละเรื่อง ถ้าคุณแบบเหมือนมัน บางคนนะแบบอยากจะแก้ไขอะไรทีเดียวให้มันจบสิ้นใช่ไหมแต่ว่าตัวตนของคุณหรือจิตวิญญาณข้างในของคุณหรือ higher self ของคุณนะคะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็หายไปมีเกิดก็มีดับทุกอย่างมันเป็นบทเรียนในชีวิตขอให้บางสิ่งบางอย่างอ่ะเป็นประสบการณ์ไปไอ้สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ดีไอ้เรื่องที่มันไม่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียนเอาไว้มาแชร์ประสบการณ์มาอะไรอย่างนี้กันนะคะแล้วก็ปัญหาต่างๆค่ะมันจะเคลียร์ทีเดียวมันก็ไม่ได้ก็ขอให้คุณแก้ไปทีละเรื่องเรื่องใหญ่ก่อนก็ได้เรื่องเล็กก่อนก็ได้คุณจะจัดการมันได้นะถ้าเกิดคุณแบบ กลับมาอยู่กับตัวเองเหมือนแบบมาทบทวนชีวิตกับตัวเองจริงๆดีๆเหมือนถามหรือไม่ก็คุยกับสัญชาตญาณตัวเองคุยกับตัวเองเอาค่ะบางทีเราไม่กล้าคุยต่อหน้าคนอื่นใช่ไหมเรากลับมาอยู่คนเดียวอะแล้วก็พูดแบบเอ้ยเอาไงดีตรงนี้จะทำยังไงดีมันต้องอยู่ด้วยความสงบด้วย ด้วยความสงบนี่แหละคุณจะคิดออกปัญหาทุกอย่างคุณจะแก้ได้แล้วเฟิร์สเชื่อว่าทุกคนอะเก่งอะทุกคนผ่านมันไปได้อะตรงเนี้ยจริงๆบางคนเคลียร์ไปแล้วนะพลังงานเนี่ยที่เฟิร์สเห็นอะมันได้เคลียร์ไปแล้วปัญหาพวกเนี้ย ยอมรับ การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็อย่างที่เฟิร์สบอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดก็มีดับ มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยในชีวิต ความสุขก็เหมือนกัน ความทุกข์ก็เหมือนกัน ถ้าคุณอยู่ตรงกลางได้ อันนี้เฟิร์สก็ยังขอโทษที่แบบพูดก่อนนะ แต่จริงๆเฟิร์สก็เริ่มพอเข้าใจแล้วนิดนึง แต่ก็ต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมาย แต่ ไอ้ด้วยความที่เฟิร์สเข้าใจนะ แบบว่าเฟิร์สเจอกับ เหมือนตอนนี้เริ่มค่ะ พูดว่าเริ่มเข้าใจแล้วกัน เฟิร์สอยากจะแนะนำคนที่แบบไม่เข้าใจตรงเนี้ย ก็คือมันมีทั้งความทุกข์และสุขอ่ะ มันอยู่กับเราไม่จีรังอ่ะ มันอยู่กับเราไม่แน่ไม่นอนเลย มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ เฟิร์สอยากให้เข้าใจตรงเนี้ยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็ฝึกจิตยกระดับจิตคุณไปเรื่อยๆค่ะ ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้คุณแบบแข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ตรงเนี้ยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์ชีวิตทำให้คุณแกร่งขึ้น แล้วอนาคตของคุณอะ เนี่ย ความสดใสอะ ในอนาคตรอคุณอยู่นะคะ อ่ะ อีก2ใบ เปลี่ยนเกม เหมือนถ้าเกิดคุณอยู่ในเกมเดิมๆ วนอยู่ในที่เดิมๆ ความคิดเดิมๆอะค่ะ ลองเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดดู แล้วคุณจะพบคำตอบนะ คุณจะแบบมีทางแก้ แล้วก็คุณค่าเราคือ ทุกคนมีคุณค่านะ บางคนน่ะ เมื่อคืนเฟิร์สคุยกับพี่คนหนึ่งใช่ไหม เขาพูดเรื่องการ เหมือนเราอนุญาตให้ต่างชาติ เราอนุญาตให้คนบางคน ฉลาดกว่าเรา แต่จริงๆเราสามารถฉลาดได้ เราสามารถเก่งได้ เราเก่งได้เท่าเขา หรือเราเก่งได้แบบมากกว่าที่เราคิดอะ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าด้อยค่าตัวเอง ทุกคนสามารถเก่งได้ เราเริ่มเรียนรู้ได้ เดี๋ยวนี้เรียนรู้ง่ายมากเลยค่ะ เมื่อก่อนเฟิร์สเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนรู้นะ เพราะว่าจะรออย่างเดียว อยากจะเรียน อยากเรียน อยากแบบเรียนพิเศษหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ชอบที่จะศึกษาเอง หาความรู้เองในอินเทอร์เน็ต เราด้วยความที่อ่านหนังสือ ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือด้วยอ่ะ อ่านหนังสือได้ไม่นานอ่ะ แต่บางคนคือแบบจะเก่งอ่านหนังสือหรืออะไรเงี้ยเก่งเลยนะ ด้วยความที่ พ่อเฟิร์สมีการแบบบังคับให้อ่านหนังสือตั้งแต่เด็กเลยแบบเราเลยเหมือนติดตรงนั้น มีปมตรงนั้นขึ้นมานะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่าทุกคนเรียนรู้ได้เสมอ เก่งได้เท่ากัน ทุกคนมีความเท่าเทียมกันหมด ไม่มีใครในโลกนี้เก่งกว่าใครทั้งสิ้น ทุกคนเก่งในแบบของตัวของตัวเองได้ ทุกคนมีพรสวรรค์มีศักยภาพ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ก็คลิปแรนดอมของเฟิร์สก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้ ก็ สำหรับใครที่เพิ่งเข้าเส้นทางการตื่นรู้ หรือกำลังสนใจคำว่า Starseed อยากรู้จักคำว่า Starseed Lightworker หรือสนใจเรื่องต่างมิติต่างดาว ก็มาคุยกันแชร์ประสบการณ์ หรือมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มเลย เฟิร์สจะมีกลุ่มนะคะ ที่มีพี่ๆเขาตั้งขึ้นมาไว้อยู่แล้ว แล้วเฟิร์สก็เป็นตัวแทนแบบ มาเนี่ยหาครอบครัวเราเนี่ย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะเฟิร์สก็จะเรียกว่าเป็นครอบครัว เพราะว่าเราเข้าไปอ่ะเราคุยกันเป็นครอบครัวเลย เราไม่ตัดสินกันนะ ไม่ว่าใครจะเจออะไรมา ทุกคนต่างคนต่างเจอปัญหากันคนละแบบ เราไม่สามารถตัดสินใครได้ ไม่มีผิดไม่มีถูก มีแค่รู้กับไม่รู้แค่นั้นนะคะ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ เฟิร์ส แปะช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างแล้ว แอดไลน์แล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเฟิร์สเห็นข้อความแล้วเฟิร์สจะไปตอบแล้วเฟิร์สก็จะดึงเข้ากลุ่มนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จมีความสุขในชีวิตมี enjoy กับชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอให้สุขด้วยข้างในจริงๆ มีการตื่นรู้ยกระดับจิตขึ้นไปกันสูงๆ แล้วก็ บ๊ายบายนะคะ <laughs>